ดารารุ่นใหญ่ยอมรับขายทรัพย์สินเก่าดูแลครอบครัวอยู่แบบไม่ฟุ่มเฟือย คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่จิ้มชวนชื่นที่เจ้าตัวเผยเคยทำงานสูงสุด 11 งานต่ออาทิตย์ล่าสุด เจ้าตัวเปิดใจเรื่องงานถามว่างานหายไปเยอะใจหายไหม ตอนแรกไม่หายหรอก เพราะเราทำมาเยอะมานึกดูว่าถึงเวลาที่เฟดตอนเราทำหนักก็หนักนึกดูว่าถ้ามีมาทำ แต่ถ้าให้พุ่งไป เพราะว่าเราไม่เหมาะสมกับตรงนั้น ถามว่าพองานน้อยลงคนบอกว่ากินบุญเก่า ใช่กินไปเกือบหมดแล้วด้วย ขายจนไม่เหลือให้ขายตั้งแต่โควิด แต่เรายังพอมีขายแต่เกือบหมดแล้วแหละ รายได้หลักก็มาจากออกรายการบ้างเล่นละครบ้างพิธีกรเวที ทุกวันนี้ไม่ได้เก็บเงินภรรยาเป็นคนบริหารเรื่องเงินเมื่อก่อนได้รายเดือนเดือนละ 30,000 ลดเหลือ 20,000 ปัจจุบันให้วันละ 1,000 บาทที่บ้านทั้งภรรยา และลูกเป็นคนประหยัดเงินบางทีไม่พอแต่มีอุบอิบเขาก็รู้แต่ซ่อนไว้ ก็เอาไปเลี้ยงข้าวซื้อกาแฟเลี้ยงด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่เขาจับได้บ่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมีเป็นคนที่ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตประมาณนี้ เป็นคนเรียบๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่จิ้มชวนชื่นที่เจ้าตัวเผยเคยทำงานสูงสุด 11 งานต่ออาทิตย์ล่าสุด เจ้าตัวเปิดใจเรื่องงานถามว่างานหายไปเยอะใจหายไหม ตอนแรกไม่หายหรอก เพราะเราทำมาเยอะมานึกดูว่าถึงเวลาที่เฟดตอนเราทำหนักก็หนักนึกดูว่าถ้ามีมาทำ แต่ถ้าให้พุ่งไป เพราะว่าเราไม่เหมาะสมกับตรงนั้น ถามว่าพองานน้อยลงคนบอกว่ากินบุญเก่า ใช่กินไปเกือบหมดแล้วด้วย ขายจนไม่เหลือให้ขายตั้งแต่โควิด แต่เรายังพอมีขายแต่เกือบหมดแล้วแหละ รายได้หลักก็มาจากออกรายการบ้างเล่นละครบ้างพิธีกรเวที ทุกวันนี้ไม่ได้เก็บเงินภรรยาเป็นคนบริหารเรื่องเงินเมื่อก่อนได้รายเดือนเดือนละ 30,000 ลดเหลือ 20,000 ปัจจุบันให้วันละ 1,000 บาทที่บ้านทั้งภรรยา และลูกเป็นคนประหยัดเงินบางทีไม่พอแต่มีอุบอิบเขาก็รู้แต่ซ่อนไว้ ก็เอาไปเลี้ยงข้าวซื้อกาแฟเลี้ยงด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่เขาจับได้บ่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมีเป็นคนที่ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตประมาณนี้ เป็นคนเรียบๆ